สำหรับใครที่เล่น Toilet Tower Defense และกำลังหาซื้อเพชรราคาถูก วันนี้ผมแนะนำ Bubble Shop ครับทุกคน มีบริการเติมเพชรราคาถูกเริ่มต้นเพียงแค่สิบ บาทเท่านั้น และมีแพ็กอื่นๆให้เลือกจัดตามงบเลยครับทุกคน แถมไม่ต้องให้รหัสผ่านเลยครับ เพียงแค่ใช้ username เท่านั้น บริการไวปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์สนใจจิ้มลิงก์ปักหมุดตรงด้านล่างเลยครับทุกคน
สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ วันนี้จะพามาเล่น Chaos Update นะทุกคน Chaos Event นะฮะตอนนี้เอ่อ Toilet Tower Defense อัปเดตใหม่แล้วนะครับทุกคนนี่ฮะโอ้โหหน้าตา ตัวละโคตรเบิร์ดลิ้นพันแต่ละตัวนะฮะโอ้โหโอเวอร์มากครับแต่ละตัวนะครับนี่ เป็นไงผมอยากได้ตัวนี้มากเลยเป็นไงฮะดิวดิวดิวไททันเนี่ยโอ้โหโคตรเวอร์นะครับก็นี่ฮะอัปเดต log นะทุกคนอัปเดต log อันใหญ่ๆนะนี่ฮะก็ Chaos Mode นะเพิ่มเดี๋ยวอ่านใหม่แป๊บนึงใจเย็นนะ <coughs> Chaos Mode เพิ่ม Chaos Mode มาเป็นโหมดใหม่ที่จะมี สอง ระดับให้เลือกกันนั่นคือระดับเอ่อ Easy และระดับ Hard นั่นเองนะแล้วก็ถ้าเกิดคุณชนะระดับ Easy เนี่ยคุณจะได้หนึ่ง Chaos Case นะครับแต่ถ้าเกิดคุณชนะชนะระดับเออ Hard เนี่ยคุณจะได้ถึงสาม Chaos Case เลยนะเองนะโหก็ขอให้ทุกคนนั้นสนุกกับการที่เล่นของมันนะทุกคนโอเคครับแล้วก็เออไปลุยกันได้เลยนะครับโอเค อ่ะต่อไปนะครับเป็น Chaos Case นะทุกคนใช้ ห้าสิบ gem ในการเปิดนะโอ้ไม่ต้องเล่นด่านก็ได้นะสามารถใช้ gem เปิดได้นะทุกคนแล้วก็เออตัวละครที่จะได้มาตัวแรกนะผมเป็นอัน Untable Speaker Man นะครับผมโอกาสได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ระดับ rare นะทุกคนก็เป็นใช้เป็นอาวุธนะครับผมโจมตีนะครับทุกๆเอ่อสิบวินะฮะทุกคนแล้วก็มี เขาเรียกอะไรเป็นหมุนหมุนหมุนโจมตี hitting a sword ก็คือแบบใช้ดาบเนี่ยหมุนโจมตีแล้วก็ยิงปืนออกไปเป็น rocket launcher นะทุกคนเป็นเป็นแบบว่าจรวดนั่นเองนะทุกคนแล้วก็ rocket launcher เนี่ยมีการโจมตีเป็น splash ได้ด้วยนะโอเคเขาบอกอย่างนี้นะทุกคนต่อไปก็เป็นตัวเออ Chaotic Camera Man นะทุกคนก็โอกาสได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็น epic นะทุกคนก็เออตัวนี้มีพลังของเออดวงตาปีศาจอะนะ Has an Evil Eye นะครับทุกคนแล้วก็มีเขาเรียกอะไรนะเป็น พลังของ Chaos ก็คือพลังของแบบ ไอ้พวกแบบปีศาจร้ายอะไรเงี้ยนะฮะ Camera Cameraman will slash ก็คือแบบสามารถจัดการฟัน toilet ได้อะไรเงี้ยนะครับทุกคน แล้วต่อไปก็เป็น Glitched ที วี Man นะทุกคน อ่า นี่ฮะ เป็นระดับ mythic นะทุกคน โอ้ สามารถโจมตีเป็น เอ โอ อี ได้นะ แล้วก็ toilet เนี่ยที่โดนโจมตีนะ มีโอกาสที่จะกลายเป็นแบบว่า พวกเรานั่นเองนะทุกคน แล้วก็สามารถ เอ่อ อะไรนะเขาเรียกว่าเอฟเฟกเนี่ยมันจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ toilet เลือดน้อยกว่า ห้าแสนนะครับทุกคน อ่า ประมาณนี้นะ หรือว่า ห้าแสนนะทุกคน แล้วก็ต่อไปเป็น Titan Paradox Drill Man นะทุกคน โอ้โห ตัวนี้น่าสนใจมากนะ โอกาสออก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะ godly นะทุกคน Slashed at Toilet นะครับผมด้วย เอ่อ เอ่อควงสว่านที่มือนะทุกคน แล้วก็เป็น อะไรนะ ที่ slash can hit multiple ก็คือสามารถโจมตีหลายฮิต กับทอย <laughs> กับ toilet ได้นะทุกคน แล้วก็ เอ่อ โจมตีเป็นทะลุนะทุกคน piercing นะครับ อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ แล้วก็สามารถ เขาเรียกอะไร the deal on his back fire off hand explosion แบบประมาณแบบเหมือนแบบบินแล้วก็ระเบิดตกลงมาอะไรเงี้ยทุกคน แล้วก็สามารถ stun toilet ได้ สิบ วินะทุกคน โอ้โห น่าสนใจมากๆเลยนะทุกคน โอ้โห ทุกคนครับ เรามาลองเปิดกล่องกันดูก่อนนะทุกคน นี่ฮะกล่องนี้ซื้อมากี่กล่องดี ซื้อมาสัก สองพัน gem แล้วกันเนาะ โอเคปึ๊บปึ๊บ อ่า มา มา สี่สิบ กล่องดูก่อนนะฮะทุกคน จังหวะนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่ออกเดี๋ยวค่อยไปซื้อตัวละครเอาละกันนี่ครับ อือหือนัวๆครับทุกคน นัวๆครับ นัวๆครับ เปิดไป แปด กล่องก่อนเลยครับ ปึ๊บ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  มาดูกันเป็นไงฮะ อ่ะ โชโด โอ้โห โอ้โหเฮ้ย อ๋อ epic โอเค ผมนึกว่าตัวโหดนะฮะที่ได้แค่ epic นะครับทุกคนอ่ะ โอ้เปิดต่อ เศร้าอ่ะ เศร้าอ่ะทุกคนออกมาหน่อยดีวะตัวตึงๆอ่ะ อือดูครับทุกคน ได้แต่ตัวแบบนี้ เออผมรู้สึกว่าผมคงต้องไปซื้อแล้วล่ะทุกคนสายเกลืออย่างผมนะฮะ โอเคใครอยากได้กล่องนะเดี๋ยวผมส่งไปให้แล้วกันนะใครอยากได้กล่องก็พิมพ์ชื่อตัวเองมาแล้วกันนะเดี๋ยวส่งมาให้นะครับทุกคนพิมพ์พิมพ์พิมพ์ว่าอยากได้กล่องแล้วความชื่อนะฮะเดี๋ยวส่งไปกล่องที่เหลือให้นะกันนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปลองซื้อตัวดีกว่านะฮะว่า มันจะราคาเท่าไหร่นะทุกคนซื้อตัวดีกว่า มามาดูกันนะฮะว่าในร้านค้าเนี่ยมีตัวไหนที่แบบว่าน่าสนใจและก็ขายถูกๆบ้างนะครับทุกคนมาดูกันนะฮะตัวใหม่ๆนะฮะ โอเคแต่อัปเดตนี้ไม่มี Exclusive มาใหม่เนาะโอ้น่าเสียดายว่ะอยากได้ Exclusive ใหม่ๆอะไรเงี้ยทุกคนผมชอบเลย Exclusive ใหม่ๆนะเพราะว่ามีเพชรเยอะเนาะก็เลยไม่กลัวเพชรหมดนะครับทุกคนโอ้นี่ครับทุกคนราคา สองหมื่นห้าพัน นะฮะโอ้ราคารุนแรงมากนะครับอนาคตน่าจะถูกลงนะเพราะเป็นกล่อง เขาเรียกกล่องอะไรนะกล่องมันไม่ไม่ไม่ได้แรงขนาดนั้นนะทุกคนราคาก็อือราคาทำใจยากนะเอาตรงราคาทำใจยากนะครับ ราคาเริ่มต้นมาแบบกำลังแพงๆเลยไงแบบคนกำลังเห่อๆกันนะทุกคนอืมมันก็เลยแพงมากนะตอนนี้นะฮะเดี๋ยวดูก่อนตัวระดับ mythic เท่าไหร่นะฮะ mythic เท่าไหร่เอ่ย mythic เท่าไหร่อันนี้ตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย พี โอ วี Cameraman ราคาเหลือ หมื่นเจ็ดพัน แล้วเออ อ้าวนี่โอ้โอ้นี่ราคาแค่สี่ร้อย gem เองเหรอเออซื้อมาซื้อมาเอาซื้อซื้อซื้ออันนี้ซื้อคุ้มคุ้มคุ้มอันนี้คุ้มนะฮะอันนี้คุ้ม เออเขาเขา trade กับคนอื่นอยู่อ่ะ ซื้อมาโอ้โหเศร้าเลยนะฮะเดี๋ยวรอค่อยซื้อแล้วกันนะครับเดี๋ยวดูก่อนว่ามีตัวไหนอีกบ้างนะฮะ เขา trade กับคนอื่นอยู่อ่ะซื้อไม่ได้เลยโอเคทุกคนอ่ะผมจะยอมซื้อ สองหมื่น อ่ะได้แล้วทุกคนได้แล้วฮะผมจะซื้อ สองหมื่นห้าพัน gem ในการซื้อ ตัวนี้ดีไหมเอาไงดีเออ ลองหาแบบลองหาโลกอื่นก่อนแล้วกันนะฮะเผื่อจะเจอถูกถูกกว่านะ ผมเจอแล้วราคาถูกลงมาหน่อยนะ สองหมื่นหนึ่งพัน นะจัดเลยครับทุกคนอ้าวเขา trade กับคนอื่นอยู่โอ้โหอ่ะคนนี้ก็ได้ trade คนอื่นอีกแล้วโอ้โหสภาพเหอะ สองหมื่นหนึ่งพัน นะฮะ สภาพเถอะ กดซื้อไม่ติดนะ ฉันอยากจะซื้อแต่ฉันก็ซื้อไม่ได้เพราะว่าเขา trade กับคนอื่นอยู่นะฮะ จบแล้วจบแล้วนะครับอุตส่าห์จะอุดหนุนนะเนี่ย อืมอันนี้ไงมีคนที่สามด้วยได้อะ ซื้อคนที่สามก็ได้โอ้เขา trade กับคนอื่นหมดเลย โอ้โหสภาพ ฉันจะซื้อใครก็ซื้อไม่ได้เลยเนี่ย โดนโดนอันนี้หมดฮะราคาหกหมื่นคือเวอร์จัดนะซื้อได้สามตัวเลยนะคนขายหกหมื่นนี่ อืมเขาเรียกคนอื่นอยู่นะฮะ อ่ะซื้อได้แล้วครับทุกคนซื้อได้แล้วนะครับไททันพาราดอกนะฮะดิวแมนนะครับมาแล้วครับทุกคนเดี๋ยวเราไปเล่น map ใหม่กันดูนะฮะโอ้โหราคารุนแรงครับ นะฮะก็หมดไปอีก สองหมื่น เพชรนะฮะ สำหรับตัวละคร นี่ครับทุกคนไททันพาราดอกดิวแมนโอ้ยราคารุนแรงมาก รุนแรงเวอร์เลยนะฮะทุกคนเดี๋ยวพี่พีขอเปลี่ยนตัวละครแล้วนึงนะฮะ เอาตัวละครออกก่อน อืมตัวละคร buff ระยะออกนะไททันสวัสดออกไป ไททันสวัสดอยู่ไหนเอ่ย จึ๊บอ่าแล้วก็คิงดิวแมนออกไปนะฮะ คิงดิวคิงดิวเอ้ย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 มันเป็นดิวเหมือนกันเออเอาคิงดิวแมนไปด้วยเอาคิงดิวแมนไปด้วยใช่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  มันเป็นดิวเหมือนกันนะฮะแล้วก็อยู่ในว่าตัว ตัวนี้ godly godly ของเรา godly ใหม่ของเราโอเคเจอแล้วครับมันเป็นดิวแมนนะเพราะงั้นใช้คู่กับนี้ได้ครับดิวแมนนี้ได้นะฮะทุกคนน่าจะโกงน่าดูนะครับทุกคนบอกเลยนะฮะ โอเค เอ้ยผมว่าเอาเป็นอันนี้ดีกว่า เอาเป็นเขาเรียกอะไรนะ Surgeon Drillman ดีกว่าครับทุกคนเพราะว่ามันจะได้รับสองอย่างไปเลยนะฮะ นี่ครับ จะได้รับสองอย่างไปเลยนะครับทุกคนอ่าแล้วเราจะได้ไม่ต้องเอาตัว exclusive นี้ไปนะฮะ ตัวไหนว่านี่ไงเดี๋ยวดูก่อน อ่าแล้วเราใส่ตัวใหม่ไปปุ๊บโอเคมาเดี๋ยวเราไปดูเลยดีกว่าครับสองตัวใหม่นี้นะฮะทุกคนน่าสนใจมากสองตัวนี้นะครับ มาแล้วทุกคนนะฮะตอนนี้นี่ครับผมผมตอนแรกผมคิดว่า Chaos แบบมันจะแบบมันจะแบบดูน่ากลัวกว่านี้ที่ไหนได้มันเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ยโอ้โหโคตรผิดหวังเลยทุกคนนะฮะ มันแค่เอาแบบเอาแบบไอแดงๆเข้ามาแค่นั้นเองอ่ะไม่ได้แบบอะไรมากมายกว่านี้เลยอ่ะโอ้โห จบแล้วชีวิตเอ้าไม่นะไอตัวนั้นเราเอามาไม่ได้เพราะว่ามันผมลืมไปฮะเล่นโหมดธรรมดามันจะลงได้แค่ห้าตัวนะครับทุกคนเอาไม่เป็นไรฮะงั้นเรามารีวิวนี้แล้วกันครับ Titan Paradox Drillman นะทุกคนโอเคเอาเฮ้ย เฮ้ย ทำไมตัวละครผมหายอ่ะ ทำไมตัวละครหายอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย หรือว่าเป็นพลังของอะไรนะ Chaos โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า โอ้โหมีอย่างนี้ด้วย เฮ้ยตัวละครตัวละครผมหายจริงๆนะเมื่อกี้ ผมโดนเกรียนเอ้ยแล้วตัวละครผมใหญ่ขึ้น อะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นเขาเรียกอะไรนะเหมือนจะเป็นแบบว่าด่านนี้มันจะแบบวิปกลจริตมากเลยทุกคนมันจะทำให้แบบ ทุกๆ wave ผ่านไปมันจะเกิดเหตุการณ์พิเศษขึ้นนะฮะเฮ้ยน่าสนใจอย่างเงี้ยเออตอนแรกคิดว่าแบบเปลี่ยนแค่สี map ไม่ใช่นะเออตอนนี้น่าสนใจละอุ้ยนี่ไง เงินติดลบอีกโอ้โห ยากแท้ ยากแท้ทุกคน ด่านอะไรวะเนี่ย ด่านใหม่โคตรยากเลยทุกคนโอ้โห Chaos เงินติดลบอีกเจริญเถอะเอ้ยดีนะที่ไม่มีแบบว่า monster ศัตรูความสามารถติดลบแบบในในใน map อื่นนะทุกคนยังดีนะที่ไม่มีใครคิดอย่างนั้นนะฮะอย่าคิดอย่างนั้นเลยนะโอ้นี่ครับ นี่ครับไททันนะฮะ เดี๋ยวเรามาวางดูนะครับว่าเป็นยังไงนะทุกคนเหมือนว่า hitbox จะไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะทุกคนนี่ครับโอ้นี่ไง ปล่อยปล่อยอันนี้ออกไปจากฟากฟ้าจริงๆด้วย นี่ครับ นี่ฮะทุกคนเป็นไงเท่ไหมเท่มากทุกคนตัวนี้เท่มากๆเลยนะฮะ นี่เท่มากๆเลย โยนลงไปโยนลงไปปุ๊บปุ้มปุ้มแล้วก็มันมีการโจมตีสองรูปแบบนะตอนนี้นะครับ อ่านี่ครับ โอ้โยนอันนี้จากด้านหลังออกไป <laughs> เออแอนิเมชันก็ได้อยู่นะแอนิเมชันได้อยู่เออแอนิเมชันพอดูดีนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาดูกันว่าจะไหวไหมนะทุกคนนี่ฮะ ตัวละครของเรานะครับทุกคนอัปเกรดบ้านบ้านฟาร์มไปก่อนตอนนี้นะฮะบ้านฟาร์มต้องการเยอะๆเลย อ่าวางไปจึ๊บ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  Titan Paradox Drillman น่าสนใจมากเลยนะตัวละครตัวนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวอัพตัวเงินก่อนนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บอ่ากดไม่ติดนะกดไม่ติดนะ กดไม่ติดโอ้โหตุ้มระเบิด ตุ้มระเบิดตุ้มระเบิดนะฮะ ผมระเบิดไปเลยตายให้หมดนะฮะค่าอัพถูกมากนะทุกคนสี่ร้อยเองนะหลังๆมานี่ตัวละครค่าอัพถูกๆเยอะมากเลยนะถึงว่าถือว่าดีมากๆเลยทุกคนอ่าตอนนี้ ตอนนี้เหมือนวงมันเท่ากันแล้วนะวงมันเท่ากันแล้วนะครับที่จริงมันมีสองวงนะแต่เหมือนมันเข้าเท่ากันนะฮะอ่าไม่ใช่เหลือวงเดียวนะเพราะว่าการโจมตียังสองรูปแบบเหมือนเดิมเลยนะฮะ นี่เลยตุ้มๆไปตุ้มๆไปนะครับ อ่าอัปเกรดไปเรื่อยๆตอนนี้อัปเกรดไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ ฝั่งนี้อัปเกรดไปด้วยปั๊บโอเค เสียดายเนาะเกมนี้ไม่มีคูณสองแบบจะจริงจังๆอะไรเงี้ยแบบมีแค่แบบในเอเลอย่างเดียวนะที่มีคูณสองคูณสามนะฮะเศร้ามากเลย เสียจุยอ่ะโอเคอัปเกรดไป อ่าโจมตีไปนะตอนนี้ อ่า นี่เดี๋ยวเราอัปเกรดตัวนี้เพิ่มนะฮะทุกคนค่าเราไปแปดร้อยนะค่าเราไปแปดร้อยแล้วนะฮะถือว่าอัปเกรดราคาถูกมากมากเลยนะทุกคนตัวนี้ถือว่า meta อยู่นะดูจากทรงแล้วนะครับ meta meta นะฮะแล้วก็เอฟเฟกต์ก็อลังการดูสวยงามนะครับทุกคนอ่าตัวละครเขาทำดูดีนะเอ้ยแต่ความรู้สึกเหมือนแค่เปลี่ยนสีเฉยหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เหมือนเอามาย้อมสีใหม่อะไรเงี้ยนะฮะ โอ้ยแต่ความ lag ที่ได้มานี่ก็ถือว่าตึงอยู่จริงๆนะฮะโอเคอัปเกรดไปเลยครับปั้งตอนนี้นะฮะอัปเกรดแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมลง search เออผมลงอันนี้หน่อยดีกว่า ลงตัวนี้หน่อยดีกว่าให้มันช่วยเคลียร์ monster นะเคลียร์ monster ไปๆหน่อยนะครับทุกคน ปึ๊บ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 อ่าลงตัวนี้ไปช่วยเคลียร์ monster หน่อยนะ โอเคโจมตีไปแล้วเดี๋ยวเราอัพเขาเรียกอะไรนะ Surgeon Drillman ได้ไหมตอนนี้ อ่าอัพได้อัพได้อัพได้อัพให้เขาช่วยตีให้มันไปขึ้นนะฮะ นี่ตอนนี้ตอนนี้เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้นะฮะ แปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วโอ้โหถือว่าโหดได้เลยนะตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย นะอัพอีก หนึ่งพันห้าร้อย นะตอนนี้ damage เป็นแสนนะทุกคนโอ้โห แล้วดูครับ damage อย่างเวอร์ครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน นะฮะทุกคนก็คือ damage หลังๆมานี่ตัวละครเริ่มเวอร์เรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆแล้วนะฮะทุกคน damage ตอนนี้นะฮะ damage เริ่มเวอร์ขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคนอ่านี่ถ้าเกิดใครได้ได้แบบอะไร shiny นี่ได้ยิ่งโกงเลยนะทุกคนบอกเลยฮะ shiny นี่แบบ damage น่าจะสามแสนขึ้นเลยนะฮะ อ่าโจมตีไป เดี๋ยวเราอัพตัวนี้ด้วยปั๊บอ่าอัพเกรดก่อนนะ อัพไม่ได้ตรงนี้ อัพตัวนี้ด้วย จบอัพไปฟึบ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 อุ้ยผมกลายเป็นตัวละครยักษ์อีกแล้วเออไม่นะ ตัวเงินวางใหม่อ๋อโอเคตัวเงินไม่หายนะฮะ ตัวละครยักษ์โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงนะ น่าสนใจมากเลยทุกคนต้องถ่ายปกหน่อยแล้วต้องถ่ายปกหน่อยแล้ว เออ โอเค อืมมามามา ตัวโคตรใหญ่เลยตอนนี้นะฮะ ครับขั้นต่อไป สองพัน นะ สองพัน สองพัน อัพเลย ป้าบโอเคครับตันแล้วเหรอเฮ้ย เฮ้ยค่าอัพมันถูกเวอร์เกินอ่ะ เฮ้ย ค่าโคตรถูกอ่ะทุกคนแม่งโกงแน่นอนตัวนี้โกงแน่นอนผมบอกเลยฮะค่าถูกแบบเบ้อๆเลยทุกคน ค่าแบบถูกแบบเบ้อๆเลยอ่ะ แล้วเดี๋ยวดูก่อนดิ hitbox hitbox เล็กมาก hitbox เล็กมากโอ้ย โอ พี ตัวนี้ โอ พี โอ พี แน่นอนครับทุกคนตัวนี้ โอ พี แน่นอน เฮ้ยเวอร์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  เวอร์จัดเลยเนี่ยสองอัปเดตหลังๆมานี่เวอร์นะเนี่ยตัว พี โอ วี นี่ก็เก่งนะฮะ แล้วตัวนี้ก็ยิ่งเก่งไปใหญ่เลยทุกคนนี่ฮะสุดยอดครับอัปเดตนี้ อัปเดตนี้นี่ รู้รู้สึกว่า สองหมื่น เพชรคุ้มแล้วนะฮะแต่ก็ยังไม่คุ้มเท่าไหร่นะเพราะว่าราคาหลังๆน่าจะถูกลงกว่านี้นะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวเราอัพตัวนี้ฮะ Surgeon Drillman ให้มันเยอะๆหน่อยนะจะได้ buff เยอะๆนะครับทุกคน ตอนนี้ buff สิบเปอร์เซ็นต์แล้วโอ้ยแหลกแหลกแหลกนี่ขนาดเราบังแค่ตัวเดียวนะเนี่ยยังตึงขนาดนี้นะทุกคน อ่า นี่ฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ่า เดี๋ยวผมมานี่ก่อน ผมถ่ายถ่ายรูปปกอีกรูปหนึ่งก่อนนะฮะ ว่ามันขยายร่างได้นะครับ ปึ๊บ โหมดใหม่สุดปั่นนะฮะ บอกเลยขยายร่างได้อย่างเกรียน อ่า เดี๋ยวอัพอัพ Surgeon Drillman นะปั๊บ อัพไปอีกหนึ่งขั้น โอเค ไม่รู้ว่ามีกี่ wave นะ ไม่รู้ว่ามีกี่ wave นะครับ แต่ดูจากทรงและการโจมตีของตัวนี้ก็ไม่ได้เวอร์ขนาดนั้นนะทุกคนนะฮะ ดูแล้วนะฮะ มันก็ไม่ได้ดูเก่งขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามัน damage มันไม่ได้แบบ ตึงๆขนาด ผมรู้สึกว่ามันมันมันเคลียร์ monster ช้ามากเลยนะ ปกติถ้าเกิดตัวละครตึงๆใช่ไหมครับ เคลียร์ monster แป๊บเดียวตายหมดนะฮะ อย่างเช่นตัวละครตัวตัวตัวนี้นะฮะแป๊บนึงนะ พี โอ วี เนี่ยแหละนะฮะ มันจะเคลียร์แบบไวมากนะครับทุกคน แต่นี้ก็ถือยังไม่ค่อยไวเท่าไหร่ เพราะมันแบบ damage มันยังไม่ต่อเนื่องขนาดนั้นนะครับ อ่า เดี๋ยวผมอัปเกรดบ้านบ้านฟาร์มไปก่อนตอนนี้นะฮะ จะได้อัพ Surgeon Drillman ได้ โอ้โห บอกเลยครับ ตึงๆครับตัวนี้ โอ้ พระเจ้า สุดยอดนะฮะ นี่ อ่ะเรามาเคลียร์ monster หน่อยดีกว่า จะได้รีรีด่านไวๆนะฮะ เอาตัวนี้มาเคลียร์ monster หน่อย ตัวนี้ด้วย ปึ๊บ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 นี่ฮะ อือตัวนี้เก่งเหมือนกันครับ ตัวนี้เก่งเหมือนกันฮะ นี่ฮะ ดาบไฟ ดาบเพลิง ดาบเพลิง ฟันมันหำเป็ดนะฮะ อ่า เดี๋ยวอัพตัวนี้เพิ่มนะฮะ เป็นอีก สามพันห้าร้อย ก็จะได้ damage เพิ่มขึ้นแล้วนะครับทุกคน อ่า เอาเก็บไปปั๊บตันแล้วครับทุกคน นี่ฮะ damage เป็น เอ้า เอ้า เฮ้ย what เฮ้ยทุกคนครับ ทุกคนครับ อันนี้มันเป็น Drillman นะ ทำไมมันถึง มันถึงได้ buff แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์น่ะ เอ้า ไม่เป็น Drillman นะทุกคนตัวเนี้ย เฮ้ยงงเลยอะตัวนี้เป็น Drillman นะ เนี่ย เฮ้ยทำไมมันไม่อยู่ใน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 ท้ายของเผ่าดูดิว damage อะ ไม่เข้าใจเลยอะ เดี๋ยวขายตัวนี้ทิ้งก่อนนะฮะ บดบังรัศมี ไอ้ลองวางสแปมดูนะว่ามัน ลองสแปมก่อนปึ๊บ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 อือ ลองสแปมไปเยอะเลยนะฮะ โอ้โห นี่ครับ กองกำลังฮะ กองกำลัง Drillman นะฮะ เวอร์จัด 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 อ่า เวอร์จัดครับ โอ้โห ดูครับ โอ้โห อลังการงานสร้างครับทุกคน ลุมเซิงครับ ลุมเซิงครับ damage คือแรงมากนะ แรงมากๆเลยนะฮะ damage คือแรงมากๆเลยนะเนี่ยตัวนี้ ใช้ได้เลยนะทุกคน ใช้ได้เลยนะ ใครที่มีก็เอามาเล่นได้เลยนะครับ เหมาะกับเป็นตัวต้นเกมด้วยนะ เพราะว่าราคาวางแค่สามร้อยเท่านั้นนะฮะ เก่งมากตัวนี้เก่งมากๆครับ เก่งมากๆเลยนะฮะ เป็นไง โจมตีอย่างนี้แบบโคตรเวอร์นะทุกคน โอเคครับ ก็โดยรวมก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับวันนี้นะผมขอจบเพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ชอบมากกด sub ไปเจอกันใหม่ part หน้านะทุกคน ลาก่อนครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่ part หน้านะครับทุกคน